Start
จอย จอย
โอเค start เลยนะ
ตัดเลย
โหมด normal
Let's go
let's go
อ่าไอ้เจะแว่นตา
อึบ
ไหนอะ
แล้ว
ชิปอเออโอเคชิป
shift all L สอง run อู้มี
L สอง
jump scare มีแจสกัม jump scare
เอาไปไหนแล้ว
นี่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 
เดี๋ยวเราจะ
เฮ้ยตกใจหมด ไอ้เหี้ยแมว แมวผสมเพนกวิน
กูบอกแล้วน่ากลัวผีทางนี้จะมา
ไปเลย ไปเลย
Follow me อ่า
อ่ะ
เดี๋ยวล็อกโอเค
อ่ะ มันล็อกต้องหาอะไรก่อน หาอะไรเปิดเหรอ ไปไปด้านหลังดีไหมด้านหลังเนี่ย
อืม น่าจะใช่น่าจะใช่
ไปเลย
อันนี้แน่เลย
เฮ้ย อันนี้ อ้าว ล็อกเหมือนกัน งั้นต้องไปอีกทางหนึ่งงั้นอ้อมมา นี่ประตูรั้วใช่ไหม น่าใช่แน่ๆ เฮ้ยตรงนี้
ว่าทางนี้
นี่ป่ะ กดเลยเปิด โอ
อ๋อนี่
้ my goodness โอ้โห ไอ้เหี้ย ใครแม่งเหยียบเฮลบอยมาแล้วมาดูในห้องเนี่ยไอ้สัส
ไปเถอะอยู่ปวดแตกมา
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอย่าบอกต้องเป็นแตกเฮ้ย ประตูประตูนี่ประตูที่ปิดไง
โอ้โห
ลุงยิมมรณะ โอ
เอ้ยคิดว่ากลัววะ
้
กลัวผีกลัวผีที่ไหนล่ะ
ผีอุ้ยเหี้ยตกใจหมด ไอ้สัส แม่งแม่งแม่งโผล่มาไอ้สัส
มันต้องมีกุญแจดินี่เหรอ
อุ้ย
ทางนี้เหรอ
โอ้บัสตีน
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้โห ห้องกีฬาเนี่ย
ไปก่อนเลยเชิญเชิญไปเลย
เฮ้ยบาสเกตบอล
มึงรู้ไหมเมื่อกี้กูเห็นอะไรอ่ะ
อะไรเห็นอะไร
มึงรู้ไหมตอนกูเปิดตอนกูเปิดประตูมากูเห็นอะไรอ่ะ
เห็นอะไรวะ
เดินผ่านหน้ากูไปแวบเลยอ่ะ
โอ้โห น่าเสียวขวัญ
แต่ไม่เดินจากตรงเนี้ยเนี่ยไม่เดินตรงเนี้ย
ตรงนี้แล้วก็ไปตรงประตูนู้นนะ
เออเนี่ย
ไอ้บัสนำดิ
กูว่าประตูนี้แน่เลย
นำดิ นำดิ เอาล็อก
อ่าต้องมีคีย์
ไปฝั่งนี้ ล็อก
ทางไหนอะทางนี้เหรอเออไม่ไปเหรอ
ตรงไหนวะ นี่ตรงตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะเนี่ย นี่นี่
ไหนวะไหนไหนไม่ไหน
ใช่ไหม เปิดดิ เปิดดิ เปิดดิ
เดี๋ยวเราเจอ
นี่นี่นี่เร็ว
เจอแล้วเนี่ยกำลังเดินมา
ๆเปิดเปิดเปิด ไม่ได้ ตรงตรงนั้นนะเนี่ย ตรงเนี้ย ไอ้บัสบัสบัสรอยตีนรอยตีนรอยตีนเนี่ยรอยตีนรอยตีนในหัวใจคุณมาเร็ว
ฮะ
เร็วเร็วไปเปิดประตูเร็ว
ไปคราวนี้กูได้ความกล้ามาเต็มเปี่ยมแล้วเว้ยน่าจะทางนี้
เออใช่ไปเลย
นี่ไง
ทางนี้แหละ นำไปเลยเฮ้ยด้านล่าง
ได้ความ
น้ำว่ายน้ำไหม
โดดได้ไหมเอาดิ
โดดโดดไม่ได้วะ
ไม่เห็นตรงกลางไหมมันบุ๋มบุ๋มลงไปนะ
ตรงกลางอะไร เฮ้ยทำไมเป็นรูกันวะ
มันน้ำวน
น้ำวน
กูว่าถ้า
น้ำวนปีศาจ
กูว่าถ้าโดดลงไปกูตายแน่เลย
ตามรอยตีนไป
ไอ้ห่วงยางเข้าได้ไหม
เฮ้ย มาจากห้องเนี้ย ของยางเย่
เฮ้ย
คนนี้ กด ไอ โอ้โหห้องอะไรนะมีขยะด้วย
โอตาคุ
อุตะคุ สับปะรดลอยน้ำ โอ้ Jesus นี่อะไรเนี่ย
ไหนวะ เอ้ยแมว
ว่าแต่ว่าจะบอกนะนี่คือตัวที่เราต้องเจอเนี่ย
น่าจะใช่ว่าน่าจะใช่
เฮ้ยแมวตาเรืองแสงเฮ้ยบ้านแมวตาเรืองแสงอ่าใช่
นี่ไง ไอ้แมวน่ารัก
ไหนไหน
ตัวดำๆเนี่ยตัวดำๆเนี่ย
เฮ้ยมันแมวบ้านไหนเลยเนี่ยเออไปเร็วไปเร็วไปกัน ออกไปนี่เถอะ
เหยียบไหม
เฮ้ย ปึ๊บอื
สปีดรัน
ม อะไรเนี่ย อีเฮ้ยกุญแจ
นะ
กุญแจ ฉันมีกุญแจ
เกิดตรงไหนอะกุญแจนี่ไง
เนี่ยด้านล่างเนี่ย อีเก็บ
นี่คือกุญแจ มันต้องเป็นประทางไปประตู
กุญแจ นี่ป่ะ
ประตูเนี่ย ไม่น่าใช่กูไม่น่าใช่
ไม่ใช่ นู้นป่ะ
มันกลับไปทางเดิม
เอ้าตกติดอ๋อเดี๋ยวไปไปตรงนู้นป่ะด้านหลังนู้นอ่ะ อืม
เอาปีนไม่ได้
อะไร อะไรวะห้องนี้ป่ะ
นะ
ไม่ใช่ นี่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ตรงไหนวะที่มันล็อกห้องไหนเออ
มาดูว่าประตูทางไหน
นี่เปิดไม่ได้แล้วเปิดตรงไหนอ่ะ
ทางนี้แน่เลย นี่อ่ะ
นี่ป่ะ อ๋อห้องนี้ห้องนี้ อู้ ต้นไม้สี
ว่า safe zone
แดง เฮ้ยนั่น นั่นอะไรวะ
safe zone แน่ๆ
safe zone ใช่เหรอวะ เฮ้ยตรงนั้นอะไรวะ
อะไรวะ
ต้นไม้ปีศาจ
ตำนานผีญี่ปุ่น
นางผีญี่ปุ่นไหนวะ
เนี่ย
เฮีย ไอ้สัส
ไอ้มันจืดข้างกำแพงมาหาเราแน่เลยเว้ย
ยืด แล้วมันยืดมาหามันยืดมาหาแล้วแน่กูว่า
เฮ้ยมันจืด อะไรซากุระทรีต้นซากุระอะไรเนี่ยอุ้ย
อุ้ยอะไรอะไร อะไรจะคุยทำไม
เปล่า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 ตกใจเฉย
อ่ะเฮ้ย
ๆไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยห้องน้ำเข้าได้บัสห้องน้ำเข้าได้เข้าดิ ห้องนึง ไม่มีอะไร
เอ้ยกูมองไม่เห็นกระดาษแต่พุงกูบังอ่ะ
พุงพัง
พุงมันบังกระดาษอ่ะ
กูบอกแล้วอย่าคิดเยอะไอ้สัส
มันพุงมันบังกระดาษ
ไปไหนต่อ
เออเดี๋ยวต้องอ่านเลย
ห้องนี้ไหม
ตรงเนี้ยนี่ไง
ห้องนี้อู้
เดิน
อืมโอ้โหใครทิ้งไว้เนี่ย ดูดิกระเป๋ายี่ห้อไนกี้อะทิ้งไว้ทำไมวะแพงชิบหาย
เอ้ยนี่ เองนะเว้ย
อืม ว้าย
เฮ้ยอะไร
ไอ้เหี้ยแม่
อะไร
แม่ ไอ้เหี้ยเสียง เสียงท่อแตกไอ้สัสดังชึ่ง
เดี๋ยวดูกุชชี่เนี่ยกุชชี่เนี่ยดูกุชชี่ดิเนี่ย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  ทิ้งได้ไงว่ากุชชี่นะเว้ย
เหี้ยตกใจหมดเลยสุดมันเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
ยี่ห้ออะไรวะ
เสียงท่อแตกเข้าไปดิ
ไนกี้
เสียง เสียงท่อแตกด้านล่างนี่แหละ เอาต้องการคีย์ งานไปเอาคีย์ก่อนหาคีย์ก่อน
แต่ถ้ามีบอกไม่น่าใช่
ต้องหาคีย์ห้องไหนวะ นี่ตัวฝั่งนี้ป่ะบัสนี่นี่ฝั่งนี้ มีคีย์ป่ะ
ไม่ใช่
ฝั่งนี้นี่คีย์อยู่นี่คีย์อยู่นี่นี่ป่ะเออนี่นี่กด E
เฮ้ยเฮ้ยหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีมึงอย่าเข้ามานะกูมีพระนะ บัส
ปล่อยกูกูไปละไปละ
บัสกูขยับไม่ได้ บัสกูขยับไม่ได้
ไปละ ไปละ
บัส
ไปละ ไปละกูไปละไปละ ไปละไปละ
กูไม่เห็น กูไม่เห็นกูไม่อยากมอง ไป
มาเลยมาเลยมาเลยทางเดินก่อนทางเดินใช่ด้วย
ไปไป ไป หายไปแล้ว หายไปแล้วหายไปแล้ว
เขาเลย
อ๋อเข้าไปแล้ว
ไป
เออ
chapter two ไหม ไม่ใช่อ๋อต้องวิ่งไปทางนู้นเหรอ
ไหนเนี่ย
ต้องวิ่งทางนู้น
อะไรวะสีแดง
เฮ้ย
สีแดง
เฮ้ย เฮ้ยกี้ ไปไหม
เฮ้ย
วิ่งไปเลยอย่ากลัว
ไปเลยประตูสีแดงเฮ้ยอะไรอะเสียงใครอะ ปัดปัดเข้าไปดิ <laughs> เขาร้องไห้อยู่
กลัวดิวะ อย่ากลัวดิ
ไปปลอบเขาดิเขาร้องไห้อยู่ไปปลอบเขาดิ
ไม่ใช่แล้ววะกี้
ไปดิหน้าไป
ไม่ใช่แล้ว ไม่เอา
เขาร้องไห้อยู่ไปปลอบเขาดิเขาร้องไห้อยู่ไปปลอบเขาดิ
ไปก่อนดิ มึงไป ไปมึงไป
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ไม่สนใจ
ถอยหลัง
กูดูเดี๋ยวกูดูหน้าให้เดี๋ยวกูดูหน้าให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียง
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายมันหายมันหาย
หายไปแล้ว
มันหาย
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ไชน่าทาว
ใช้หน้าเท้าพ่อ
ไชน่าทาว Welcome to Chinatown
ใช้ประเทศจีนที่ไหนญี่ปุ่นไอ้สัตว์
เอาเหรอวะ
อืม
Welcome to Japan
อ่ะตุ๊กก็ถือไอ้ ขี่ทำไมเนี่ยปล่อยดีวะ ไม่เข้าเรื่องกันเลย
stamina หมดวิ่งไม่ได้
อืม
นี่ไงกูว่าต้องไปที่โรงแรมนี่แน่เลย
อ่า โรงแรมพิศวง ก็ได้เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้
เฮ้ย รู้อยู่แล้วแหละ รู้อยู่แล้วว่ามันต้องมา
ไม่น่ากลัวเลยวะ เมื่อเท่าไหร่นี่ เฮ้ยไอ้บาสเปิดประตู
ปิดประตู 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 นี่ตามกูมา
โอ้ย
ตามกูมาติดๆนะสามสองหนึ่งไป
โอเคไปไปไป ไปไหน
ชึบ
ชึบชึบชึบ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงเสียงดังตึงตึงตึง
ใช่ป่าวะ
ไปแล้ว เอามาที่เดิม ไอ้เหี้ย
เอาไปเอาไปไปแต่จะให้รู้ ไปเดินต่อไปอีกรอบ
กูได้ยินในตึงตึงกูเลยหนีแล้วเหี้ย
โอเคมาอันนี้เดินเดินเจออะไรแปลกๆวิ่ง เก็บ stamina ไว้
ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรกูว่าต้องรีบวิ่งนะกูว่า เฮ้ยเสียงเสียงเสียง
เฮ้ย
อะไร
กูเจอ กูเจอ
เจออะไร
กูจะเจอทางออกไหม
เฮ้ยเฮ้ยบัตรนั่นมึงป่ะเออนี่นี่ เฮ้ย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 ไปแล้วอ่ะ
อุ้ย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  ทางตันอ่ะ นิ่งเลย
เฮ้ยบัตรบัตรบัตรกูเจอกุญแจกูเจอกูเจอห้องกุญแจบัตร นี่ป่ะ กด E เก็บ
กูเจอทางตัน
ไอ้บัตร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 กูได้ key บัตรกูได้ key
อ่าฮะ
แต่กู
กูเจอทางตันที่กูสิ้นเลย
มามาบัตรมามามาแถวแถวแถวทางนี้ไหมมาแถวทางซ้ายอ่ะ กูเจอกูเจอ key อ่ะเจอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
key อ่ะ มาทำไมนี่นี่เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอยู่อยู่อยู่นี่อยู่ตรงมุม
ไงนี่เจอแล้ว
ไปเอา key ไปเอา key
มาแล้วอยู่ไหนอะ
อ่า กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่หลังมึง
โอเคไปก่อนเลย
ถ้าเกิดมีเสียงตึงตึงกูว่ามันมาแล้วล่ะไอ้เหี้ย
ทางตัน
ทางตันเราเราต้องเราต้องเดินเอาวัดถ้าเกิดเผื่อนโผล่มาเราอาจจะหนีมันได้
ทางตัน
ทางตัน เฮ้ยเสียงเสียง
<laughs> ตายคู่
โอ้ แล้วคือหายหมดเลยยี่กุญแจไอ้สัตว์
ไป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  อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่นี่
ไปห่างกันไว้
น่าจะไม่อยู่นะกูว่า
รักกันไว้เถิด
แล้วกันไว้เถิดเฮ้ยที่ไหนอ่ะ
safe zone แน่เลย
เอ้า กูไม่ใช่อ่ะ
ใช่ จำไว้อันไหนมีโคมไฟนั่นแหละ safe zone
ใช่เหรอแน่ใจ
ไม่แน่ใจ
เฮ้ย ไอ้บัสบัสบัสนี่นี่นี่ทางนี้นี่นี่เดี๋ยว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 
ไหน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 
นี่นี่นี่ เฮ้ยหนีได้แล้วทางนี้เร็วเร็วเร็ว
อยู่ไหน
ไหนอ่ะ
อยู่ไหน
อยู่ไหนมาดิ
นี่นี่นี่
เออนี่นี่มาเร็วมาเร็ว
สวย
เย้โอ้รอดสักทีไอ้สัตว์เอ้ย